Gold spot ถูกเทขายร่วงหลุด สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ทองคำไทยลดลงแตะ สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท คืนนี้มีตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ อาจกดดันราคาเพิ่มเติมได้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้พุธ สิบสอง กุมภาพันธ์ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด
เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยก่อนเลยครับเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวผันผวนหนักมากเลยนะครับสมาคมค้าทองคำมีการประกาศราคาขึ้นลงรวม ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับภาพรวมลดลงไป ห้าร้อย บาทนะครับราคาขึ้นไปทำสถิติสูงสุดตลอดกาลใหม่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทก่อนจะร่วงลงมาปิดตลาดที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับขณะที่ราคาทองคำไทยเช้านี้สมาคมประกาศราคาแรกของวันลดลงไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็อีกชั่วโมงถัดมาจะประกาศลงอีก ห้าสิบ บาทนะครับทำให้ราคาขายของทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า ณเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับขายที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับขณะที่ภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้หลังจากที่ราคาขึ้นไปทำ all time high ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ก็ได้เผชิญแรงขายเทคนิคกลับลงมาแตะจุดต่ำสุดที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับก่อนจะวกมาปิดตลาดที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์โดยรวมวันนี้ลดลงไป สี่ ดอลลาร์นะครับก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ก็ลงมาทดสอบแถว สองพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ราคาทองคำได้เร่งตัวขึ้นจากความกังวลต่อนโยบายด้านภาษีของสหรัฐนะครับล่าสุดได้มีการขึ้นภาษีเหล็กและก็อลูมิเนียมซึ่งผลของนโยบายดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในวงกว้างนะครับราคาทองคำจึงได้รับความสนใจในการเข้าซื้อจากนักลงทุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับส่วนเมื่อคืนนี้การแถลงของประธานเฟดต่อสภาคองเกรสก็จะตัวระบุว่าเฟดไม่จำเป็นต้องรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งและก็อัตราว่างงานยังอยู่ในระดับต่ำนะครับทั้งนี้คำพูดของประธานเฟดหนุนให้ bond yield สหรัฐอายุสิบปีแตะ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดดันราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับคืนนี้เจอโรมพาเวลประธานเฟดก็ยังมีกำหนดการที่แถลงนโยบายรอบครึ่งปีนะครับเรื่องของนโยบายการเงินแล้วก็ภาษีสหรัฐแต่คืนนี้จะเป็นการแถลงต่อคณะกรรมาธิการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งคาดว่าเนื้อหาจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเองก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อ ซี พี ไอ เดือนมกราคมซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับซึ่งทาง Shining Gold คาดการณ์ว่าตัวเลข ซี พี ไอ เมื่อเทียบเป็นปีต่อปีนะครับคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Core ซี พี ไอ เมื่อเทียบเป็นรายปีคาดว่าจะลดลงจาก สามจุดสอง เป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขหากออกมาตามนี้จริงๆก็คงให้ผลบวกต่อราคาทองคำน้อยมากเลยนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold มองว่ามีโอกาสที่ gold spot จะเข้าโหมดพักฐานนะครับหากวันนี้หลุด สอง พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ลงไปแต่หากไม่หลุดแนวดังกล่าวถือว่าเป็นจังหวะการซ่อมกราฟเสียเมื่อวานนี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นใหม่ได้นะครับโดยให้พิจารณาฐาน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เป็นสำคัญนะครับการลงทุนแบ่งเป็นสองกรอบนะครับกรอบที่แรกก็คือการพิจารณาแนวรับ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หากยืนได้ก็ให้ซื้อนะครับมีจุด เอส แอล ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แต่หากหลุดแนวดังกล่าวลงมาควรถอยมาตั้งซื้อแถวแนวรับรายสัปดาห์แทนนะครับแถว สองพันแปดร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์มีจุด เอส แอล ที่ สองพันแปดร้อยสิบห้า นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ด้าน วาย แอล จี มองว่ามีแรงขายทำกำไรกดดันให้ราคาทองคำร่วงแรงนะครับทำให้ราคาอยู่ในช่วงของการปรับฐานในทิศทางขาขึ้นนะครับวันนี้ถ้าหากดีดไม่ผ่าน สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันเก้าร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ยังคงต้องระวังการพักตัวแล้วก็ราคามีโอกาสปรับลงต่อนะครับมองแนวรับแถว สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ตามลำดับนะครับด้วยการเข้าซื้อแนะนำเสี่ยงซื้อหากราคาย่อตัวไม่หลุด สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากหลุด สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แล้วก็แบ่งขายทำกำไรหากราคาไม่ผ่านแนวต้าน สองพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์หากผ่าน สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ไปได้ให้ชะลอขายไปขายที่จุดสูงสุดในรอบที่ผ่านมานะครับขณะที่พวกเซ็งเฮงเน็กกลยุทธ์การลงทุนว่าราคา gold spot ปรับตัวลงมาจากแนวต้านสำคัญระดับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับโดยปรับลงมาพร้อมกับรูปแบบที่มีแนวโน้มการปรับตัวลงต่อสูงนะครับโดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ตามลำดับนะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับช่วงบ่ายผู้คุณเพิ่มเติมกับเทรดเดอร์ของทาง อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด ครับมาดูกันว่าโอกาสที่ราคาทองคำพักตัวรอบนี้จะลงลึกได้มากขนาดไหนนะครับแล้วหรือว่ามีโอกาสจะดีดตัวกลับไปต่อได้มีปัจจัยอะไรต้องติดตามบ้างวันนี้เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ